ตื่นเต้นมากเลยค่ะวันวันนี้ก็จะมาบอกว่าเพราะว่าช่วงที่รอรอมาเกือบวันแล้วค่ะ รอขึ้นของยังไม่ได้ไปขึ้นของเลย ตอนนี้อยู่ที่รถเอ่อที่จอดรถบรรทุกนะคะ อยู่ในเขตของแคลิฟอร์เนียค่ะ ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง รถบรรทุกก็เยอะมากเลยนะคะช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดค่ะ การขึ้นของก็น้อยลง ก็ต้องรอหน่อย มีเพื่อนร่วมแก๊งด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อน้องแคสเปอร์ค่ะ น่ารักไหมคะ อยู่ในรถบรรทุกด้วยกันค่ะ แล้วก็ หัวหน้าใหญ่ค่ะ my boss
Hello.
<laughs> โอเค เราสามคนนะคะ เป็น the gang ที่ happy มาก ๆ เลยค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนต้องรอขึ้นของโกขึ้นของก่อนหวังว่าพรุ่งนี้ ก็คงจะได้เดินทางแล้วค่ะ คงจะไม่รออยู่ที่นี่แล้ว เพราะรออยู่ที่นี่เกือบทั้งวันแล้ว ขอเอ่อขอจบการ present แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะได้เดินทางไปที่ไหนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ bye.